สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ สู่สถานีข่าวดังค่ะ Newsstation นะคะ วันนี้เรามีข่าวเรื่อง พ่อเมืองกาญจน์ส่งหนังสือด่วนถึง สิบสี่ หน่วยงาน เตรียมรับมือ น้ำท่วม น้ำหลากค่ะ พ่อเมืองกาญจน์ร่อนหนังสือด่วนที่สุดถึง สิบสี่ หน่วยงาน เตรียมพร้อมรับสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และดินโคลนถล่ม หลังจากกรมอุตุเตือนพายุ เมื่อวันที่ สอง สิงหาคม นายจีรเกียรติภูมิสวัสดิ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ได้มีหนังสือด่วนที่สุดถึงผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สิบเจ็ด ประชาสัมพันธ์จังหวัดกาญจนบุรี นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต แปด ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมจังหวัดกาญจนบุรี ผู้อำนวยการแขวงทางหลวงกาญจนบุรี ผู้อำนวยการแขวงทางหลวงชนบทกาญจนบุรี ผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาค สาขากาญจนบุรี ผู้อำนวยการโครงการชลประทานกาญจนบุรี เกษตรและสหกรณ์จังหวัดกาญจนบุรี เกษตรจังหวัดกาญจนบุรี ประมงจังหวัดกาญจนบุรี ในอำเภอทุกอำเภอ และนายกเทศมนตรีเมืองทุกแห่ง โดยหนังสือดังกล่าวระบุว่า ด้วยกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกลาง ได้ติดตามสภาวะอากาศ และพิจารณาปัจจัยเสี่ยง กอบกับกรมอุตุนิยมวิทยาได้มีประกาศฉบับที่ หนึ่ง วงเล็บ หนึ่งร้อยสี่สิบสองทับสองห้าหกสาม ลงวันที่ สาม กรกฎาคม สองห้าหกสาม เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาแจ้งว่าหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน ได้ทวีกำลังแรงขึ้น เป็นดีเปรสชันแล้ว และกำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตก ค่อนทางเหนือเล็กน้อย คาดว่าจะเคลื่อนตัวผ่านเกาะไหหลำ สาธารณรัฐประชาชนจีน และจะขึ้นฝั่ง สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามตอนบน โดยพายุนี้ไม่เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทย ประกอบมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย จะมีกำลังแรงทำให้ประเทศไทยมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ สำหรับพื้นที่เฝ้าระวังสถานการณ์ ระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ถึง สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีพื้นที่ภาคกลางได้แก่ จังหวัด กาญจนบุรี ราชบุรี สุพรรณบุรี ลพบุรี สระบุรี สมุทรสงคราม นครนายก ปราจีนบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ดังนั้นเพื่อเป็นการเตรียมพร้อมรับสถานการณ์ผลกระทบจากน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และดินโคลนถล่ม ซึ่งจะมีผลกระทบระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ถึงวันที่ สี่ สิงหาคม จึงขอให้อำเภอ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการดังนี้ หนึ่ง แจ้งประชาชนในพื้นที่ให้ติดตามข้อมูลสภาวะอากาศ และข่าวสารจากทางราชการ เฝ้าระวังสถานการณ์ฝนตกหนัก บริเวณฝนตกสะสม โดยพื้นที่ลุ่มต่ำอาจได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมขัง พื้นที่ลาดเชิงเขาอาจได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และดินโคลนถล่ม ให้รีบแจ้งเตือนภัยประชาชนในพื้นที่เพื่อเตรียมพร้อมรับสถานการณ์ สอง ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องประกอบด้วย อำเภอ เทศบาลเมือง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หน่วยสร้างทาง หน่วยงานชลประทาน หน่วยทหาร หน่วยงานความปลอดภัยทางน้ำ อาสาสมัครองค์กรการกุศล วิเคราะห์และประเมินสถานการณ์จากปัจจัยต่างๆ ได้แก่ สภาวะอากาศ ปริมาณฝน และปัจจัยสภาพความเสี่ยงในพื้นที่ เพื่อประสานและบูรณาการ หน่วยงานเครือข่ายจิตอาสาภาคเอกชน และให้เตรียมพร้อมทรัพยากร เครื่องมือ วัสดุอุปกรณ์ เครื่องจักรกล สาธารณภัย และแผนเผชิญเหตุรวมถึงกำลังเจ้าหน้าที่ ให้มีความพร้อมปฏิบัติงานบรรเทาภัย อำนวยความสะดวกและให้ความช่วยเหลือประชาชน ที่ประสบภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สำหรับองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น ให้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด รวมทั้งสร้างการรับรู้ให้กับประชาชนในทุกช่องทาง ทั้งในรูปแบบที่เป็นทางการและไม่เป็นทางการ เช่น สื่อสังคมออนไลน์ วิทยุชุมชน หอกระจายข่าวประจำหมู่บ้าน สาม ให้อำเภอแจ้งหน่วยเทศบาลตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบลในพื้นที่ ดำเนินการตามข้อสั่งการข้างต้นด้วย และหากมีความจำเป็นต้องอพยพประชาชนจากพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าวแล้ว ให้ชี้แจงทำความเข้าใจกับประชาชนถึงความจำเป็นที่ต้องอพยพ เพื่อความปลอดภัยของประชาชน และดำเนินการอพยพไปยังสถานที่ปลอดภัย และ สี่ หากมีแนวโน้มการเกิดสถานการณ์รุนแรงในพื้นที่ ให้รายงานสถานการณ์และการให้ความช่วยเหลือเบื้องต้น ให้กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จังหวัดกาญจนบุรี ทราบภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทางหมายเลขโทรศัพท์ โทรสาร ศูนย์ สาม สี่ ห้า หนึ่ง ห้า เก้า เก้า แปด และ ศูนย์ สาม สี่ ห้า หนึ่ง หก เจ็ด เก้า ห้า เบอร์โทรอีกครั้งนะคะ ศูนย์ สาม สี่ ห้า หนึ่ง ห้า เก้า เก้า แปด และ ศูนย์ สาม สี่ ห้า หนึ่ง หก เจ็ด เก้า ห้า ขอบคุณการติดตามค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์